ไอ้ James Gunn ซวยแล้ว SnyderVerse กำลังจะกลับมา สวัสดีครับ เจอพวกเรา Movie Empire ผมบอลนะครับ
ต้นนะครับ
แล้ววันนี้เรามีข่าวอีกเช่นเคยที่น่าสนใจมากๆเลยนะ เกี่ยวกับจักรวาลและอนาคตของ ดี ซี
อ่ะ
อ่าช่วงนี้เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอย่างมากเลยนะว่า ใครจะเป็นผู้ช่วงชิง Warner Brother ไปได้ คุณต้องคิดว่าใคร
ผมคิดว่าถ้ามีทรงสุดๆก็น่าจะเป็นพาราเมล
เย้ยพาราเมาอย่างนั้นเหรอ
อืม
ข่าววันนี้ตรงกับพาราเมาเต็มที่เลย แต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะ มา เปิดมาที่ประเด็นข่าวหนาหูวันนี้เลย กับเรื่องว่าซาอุชอบ SnyderVerse นะแค่ฟังก็ยิ้มแก้มกริ่มแล้วเออแค่ฟังก็ยิ้มกุ้มกริ่มแล้วปะจาก Comic Book News ที่เล่นข่าวเรื่องนี้มาสักพักแล้วนะ เอาจริงต้องพูดเลยว่าพวกนี้เป็นข่าวลือนะ
อ่ะ
ฟังหูไว้หูเป็นข่าวลือไม่มีการ confirm เลยทั้งสิ้น แต่เขาก็แค่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ จับแพะชนแกะเออ
อืม
แต่พอดูแล้วเออมันก็มีความน่าสนใจอยู่เลยมาเล่าให้ฟัง เขาบอกว่าซาอุเนี่ยคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง หนุนหลังทั้ง Comcast และ Paramount เพื่อที่จะอยากจะให้ Snyder กลับมา ต้องเท้าความก่อนว่าซาอุเนี่ยช่วงหลังๆเขาเริ่มมาลงทุนหลายๆอย่างนะ ทั้งฟุตบอลทั้งความบันเทิงทั้งอะไรคือเขาอยากจะจับจ้องแล้วมีเขาเรียกว่าสิทธิในหลายๆอย่าง
อืม
เนื่องจากประมาณว่าเหมือนเขาคิดว่าในอนาคตนะว่าน้ำมันเนี่ยมันอาจจะมีมูลค่าน้อยลงในสิบ ยี่สิบปีสามสิบปีมากไปแล้วก็ประเทศเขาค่อนข้างพึ่งน้ำมันมากเกินไปเขาก็เลยอยากจะทำธุรกิจด้านอื่นก็จะเห็นว่าเขาเริ่มมาเอาเงินมากระจายทางด้านอื่นบ้างขาดทุนไม่เป็นไร
อืม
เออถือว่ามาเปิดตลาดก็มันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าช่วงนี้ซาอุก็เลยขยับขยายและตอนนี้เองก็เป็นหนึ่งในหนึ่งในข่าวลือหนาหูว่าเขากำลัง back up หรือหนุนหลัง Comcast หรือ Paramount อยู่นั่นเองซึ่งไม่ว่าใครจะได้ไปนะ Snyder ก็เข้าวินทั้งนั้นเพราะ Zack Snyder เนี่ยตอนนี้ซี้ไว้
อืม
ซี้อยู่กับพวก chairman ฝั่ง entertainment ของซาอุเพิ่งไปเซ็นสัญญา
อ่ะ
ยู เอฟ ซี พวกไปทำนู่นนี่นั่นกันมาคือพูดง่ายๆว่ากำลังซี้กำลังแบบจับมือคล่องกันอยู่เออ
อ่ะตีสนิทกันอยู่
กำลังซี้กันอยู่แล้วช่วงนี้พี่แกก็เป็นอะไรไม่รู้ขยันลงรูปพวก ดี ซี Universe ของแกซะเหลือเกิน
อืม
ลงภาพ Superman เอยวันหารผ่านศึกลงภาพแบทแมนลงภาพโอ้โหเต็มไปหมดอะดูใน ไอ จี ได้ขยันลงช่วงนี้ขยันลงก็คนเขาก็แซวๆว่าเฮ้ยถ้าอย่างเงี้ยถ้าเกิดซาอุหนุนหลังพวกพาราเมาอยู่เงี้ยถ้าเขาได้ไปอะพี่แกจะสะกิดเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนกูอยากทำให้จบว่ะ
อืม
อย่างนี้จะเป็นยังไงมึงว่าเป็นไปได้ปะ
ก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะโฟซาอุเขาอาจจะยังค้างเขาอยากดูดาร์กไซด์ก็ได้
ก็เป็นไปได้นะเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันว่ามันจะมีโอกาสด้านไหนบ้างแต่ตอนนี้ก็ขอบอกก่อนเลยว่าคนที่เข้าวินมาอันดับหนึ่งนะตอนนี้เป็นพาราเมา
อืม
หนึ่งเลยเพราะแม่งรวยมากและสองคือได้ข่าวว่ามีฝ่ายการเมือง
อืม
หนุนหลังอยู่เหมือนกัน อ่าคุมสื่ออยากอยากจะสื่อใหญ่แต่ Paramount เองก็มีติดปัญหากฎหมายการควบรวมเหมือนกันถ้าได้รู้กันว่าเขาจะมีกฎหมายเรื่องการที่บริษัทใหญ่มากๆไม่สามารถควบรวมหรือว่าเทคโอเวอร์ตลาดตลาดได้
อ่ะมันจะผูกขาดเกินไป
ใช่แต่กฎหมายที่เนี่ยรูแม่งเยอะกว่าฝักบัวห้องน้ำกูอีก
อ่ะ
กูเห็นไม่เคย work สักอันนะกูเห็นแม่งก็ใช้ใช้กันได้ไม่จริงเพราะว่ามันมีลูกเล่นเยอะมันมีการตัดแบ่ง
โยกได้
เออมันมีโยกมันแบบโอ้ยหลายวิธีกูไม่เห็น work เนี่ยฝักบัวห้องน้ำกูยังมีรูน้อยกว่านี้ รองลงมาก็คือ Netflix
อืม
Netflix เองก็จะขอน่าจะขอซื้อแค่สตูดิโอเอ่อกับสตรีมมิ่งเท่านั้น แต่ Netflix เนี่ยได้ข่าวว่าก็ตัดหางปล่อยวัด Snyder แล้วนี่
อ่ะใช่
ถูกไหมเป็นยังไงบ้างนะอันเนี้ย
เพราะล่าสุดอันนี้ก็คือ confirm แล้วว่า Netflix ปิดฉาก Twilight of the God อ่าอนิเมะของ Zack Snyder หลังฉายได้เพียงซีซั่นเดียว
มียอดดูต่ำไปเลยนะ
ใช่ใช่เพราะว่าเหตุผลก็คือเหมือนว่าซีรีส์มันไม่สามารถติด top สิบ รายวันในหลายประเทศได้ก็เลยตัดออก เพราะตอนนี้เหมือน Netflix เขาเรียกว่าอิงความสำเร็จจาก K-pop Demon Hunter
ก็เอาจริงๆคือ
หลัก
Netflix อะตอนนี้การแข่งขันใน Netflix มันสูงมากเออ
สูงมากใช่
คืออะไรขี้หมูขี้หมาไม่สามารถติด top Netflix ได้ง่ายๆแล้ว
อืมใช่
ก็ที่เขาด่ากันนะ The Witcher ไม่มีปัญญานะ
อืม
ติด top นะแต่ว่าอยู่อันดับล่างๆ
อ่ะ
ทั้งๆที่เป็นเรือธง
ใช่หรือว่าติดก็แป๊บเดียวอีกวันหนึ่งก็โดนเอาลงแล้ว
อืมเออเขาก็เลยแบบตอนนี้ top Netflix เนี่ยคือเหมือน Billboard chart อะ
อืม
ต่อยกันเอ้ยเอากูขึ้นไปใครติดก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วนะ
อ่ะ ใช่ใช่ใช่ ซึ่งแม้ว่าพี่แซกแกจะวางแผนสำหรับซีซั่นสองมาไว้อะไรก็ตามแต่ Netflix ไม่สนใจเอาออกเรียบร้อย
Netflix บอกมึงยังไม่เคลียร์กู Rebel Moon ยังไม่เคลียร์กูเลยนะ
อืมอ่ะ ใช่ก็กลายเป็นว่าตอนเนี้ยสามโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่ของแซกที่ทำกับ Netflix ก็ถูกยกเลิกเรียบร้อยแล้วทั้ง Army of the Dead Rebel Moon แล้วก็ Twilight of the Gods
แซกสมชื่อเลยวะแซกโดนแซกเหรอเย้แต่แต่แต่ว่าที่พูดมาสามเรื่องมึงมองเห็นอะไรคล้ายๆกันปะ
อืม ไปแล้วบินหมดแล้ว อืม อ่ะ
ทั้งสามเรื่องอ่ะแกอยากเล่นใหญ่ และยังไม่พอแกวางแผนอนาคตไว้เยอะ
ใช่แกแบบชอบมองไปข้างหน้าไม่ไม่อยู่กับปัจจุบัน
แกมองไปข้างหน้าอย่างเดียวอ่ะเออหลายเรื่อง Army of the Dead เนี่ยโอ้โหอยากจะทำเป็นอะไรเต็มไปหมดมีโอ้โหทฤษฎีอะไรมากมายอยากเปิดเป็นจักรวาล
อืม อาจจะไป co กับ Rebel Moon ด้วย
Rebel Moon ก็ไม่ต้องพูดถึงอยากจะทำกี่ภาคก็ไม่รู้ภาคแรกเนื้อเรื่องอย่างยืดเกี่ยวข้าวยาวไปสองชั่วโมงหลับไปเจ็ดตื่นเออมันแบบทุกอย่างแกมองอนาคตหมด
อืม ใช่ใช่แต่ที่ดูมาสามอย่างเนี้ยผมชอบ Twilight of the Gods ที่สุดนะรู้สึกว่ามันกำลังโอเคกลมกล่อมพอดี
เดี๋ยวกูต้องลองมั่งเดี๋ยวต้องลองมั่ง
อืมอันนี้ดีอยู่
เมื่อเพิ่งดู Hazbin Hotel จบ
อ่ะ
spoil เพื่อนๆดูหน่อยมึงดูยัง
อันไหนอะ
Hazbin Hotel
ยังยังเลยอะ
กูดูแล้วจบดี
อืม
จบดีแต่ว่าตรงกลางๆเฉยๆ อ่ะต่อต่อต่อหมดยังของ Zack Snyder
นะหมดแล้วประมาณนี้
อ่ะ Zack Snyder ก็เพิ่งตัดขาดกับ Netflix ไปเพราะฉะนั้นถ้า Netflix ได้ไปแล้วก็ ก็คงจะหมด อนาคต
อืม
ของ Zack Snyder เช่นกันไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงสุดท้าย Comic Comcast Comcast นี่น้องสุดเลยได้ข่าวว่าน่าจะมีโอกาสได้น้อยที่สุดแล้วแต่ว่าเห็นว่ามีฝั่งการเมืองฝั่งตรงข้ามไม่ชอบอีกคือพูดง่ายมีการขันขาหลายอย่าง
อ่ะ
Comcast นี่โอกาสค่อนข้างน้อยที่สุดแล้ว มาพูดถึงเรื่องสนุกกันบ้างเดี๋ยวคนทฤษฎี ของการที่ถ้า Zack Snyder ได้กลับมาจะเป็นแบบไหนบ้าง ข้อแรกทฤษฎีอันแรกคือการควบคู่สองจักรวาลคืออย่างที่รู้กันนะว่ามีโอกาสสูงนะเพราะว่า ดี ซี เนี่ยมันมี Earth อื่นแล้วก็มี Elseworlds มีอะไรพวกนี้อยู่เต็มไปหมดเนี่ยมันก็มีความหลากหลายเช่นเดียวกับพวก Marvel นั่นแหละ
อ่ะ
มันสามารถเดินเรื่องแบบคู่ขนานกันไปได้ บวกกับถ้าซื้อโดย Paramount ทรัพยากรอันมหาศาลก็จะตกลงมา ไม่แปลกใจที่จะสามารถสร้างสองจักรวาลหรือมีสองผู้กำกับได้ในเวลาเดียวกัน
อืม เผลอๆได้เห็นทอมครูซมาเล่นเป็นฮีโร่เลย
อะไรก็ได้อะไรก็ได้เลยแถมยังไม่พอนะมัน make sense ตรงที่ตอนนี้มันสามารถถ้าเป็นควบคู่นะมันสามารถหยิบนักแสดงคนที่อยากเอากลับมาได้
อืม
หรือคนไหนที่เต็มใจกลับมาก็เอากลับมาได้ อย่างไอเอสลามิลเลอร์ก็ไม่ต้องอะไรเงี้ย
อ่ะแต่คนนั้นไม่ไม่น่า
เออ เออมันก็หยิบเป็นคนๆได้ยิ่ง
อืม
make sense เข้าไปทำให้พี่มีความคิดมีไอเดียว่าเฮ้ย หรือว่าถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้จริงๆเราอาจจะได้เห็น Injustice God Among Us ก็ได้
อ่ะ อืม
ไอ James Gunn ก็ทำของแม่งไป
อ่ะ
จักรวาลหวานแหววตุ้งติ้งมันก็ทำไปเต็มที่เลย แต่พอมา Zack Snyder Injustice God
อ่ะ
Among Us เชี่ยสุดยอดนะเว้ย
อืมก็เหมือนเปลี่ยนอารมณ์อ่ะแบบอ่ะพอแบบ dark มากๆบ่นก็ไปดูของ James Gunn
กูบอกเลยนะถ้า
สดใส
Injustice มานะ
อืม
James Gunn ก็ James Gunn เถอะ
อ่ะ
สู้ไม่ได้
อืม
ใครยังไม่เคยตาม Injustice นะลองตามเนื้อเรื่องแม่งสุดยอด
อีเวนต์มาสุดจริง
กูถือว่าแม่งคืออีเวนท์ที่ดีที่สุด ของ ดี ซี แล้วเว้ย Injustice อะดีโคตรๆแต่ว่าเอาจริงมากกูหาข้อมูลมาเยอะมากเลย
อืม
Injustice อะอย่างหนึ่งที่เขาไม่ยอมทำนะเขากลัวติดภาพ
อ่ะ อ่ะ
เขากลัวติดภาพเพราะว่าภาพซูเปอร์ฮีโร่ที่มึงสร้างมาทั้งชีวิตแม่งหายหมด
ไปหมดเลย
แม่งหายหมดไอ้ Superman กูนี่ไปคนละเรื่องเลยอะไรเงี้ย
แต่ละคนเลย
แต่ก็นั่นแหละถ้าเกิดมันเป็นจักรวาลคู่กัน
อืม
เชี่ยเป็นไปได้เป็นไปได้
อืมแบบต้นปีของแซกอ่ะปลายปี James Gunn ไปอย่างเงี้ย
โอ้โห Injustice มา
เออ
กูเก็บเงินไว้ดูแซกอันนี้กูพูดตรงๆเลยเก็บเงินไว้ดูแซกอะ
อ่ะ
อนาคตอ่ะเราอาจจะได้เห็นการปะทะกันทั้งในและนอกจอ
อืม
ของจักรวาลก็เป็นไปได้นะครับ
ของเออมันก็มีแบบอีเวนท์ที่มันเชื่อมกันอะไรอย่างงี้
เออทั้งในและนอกจออาจจะมาปะทะกันก็ได้ก็ต้องเชียร์นะว่าถ้าพาราเมาซื้อไปแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
อืม
อย่างที่สองไม่สนใจมุ่งหน้าต่อกับไอ้ James Gunn อันนี้ก็เป็นอะไรที่เป็นไปได้สูงมากๆนะต่อให้พาราเมาซื้อไปเพราะว่าไม่ว่าข่าวจะเป็นยังไงก็ตามนะการตามตัวนักแสดงกลับมาไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม
เพราะเท่าที่ดูตอนนี้นักแสดงหลายคนก็เริ่มมีงานเริ่มชุกเริ่มแบบมีเส้นทางของตัวเอง
อ่ะ
เอ่อยกเว้นพี่เฮนรี่นะที่ช่วงนี้เหลือแค่ Warhammer ป่ะ
อ่ะ
เออนอกนี้ก็ดูว่างๆนอกนี้ก็ดูว่างๆมึงไม่เห็นว่าพี่แกจะไปเล่นอะไรใหญ่ๆโตๆนะแต่ก็ต้องยอมรับอีกอย่างหนึ่งเช่นกันว่าจักรวาลของไอ้ James Gunn เนี่ยเปิดตัวมาค่อนข้างดีทั้ง Superman และ Peacemaker มีแนวโน้มค่อนข้างดี Creature Commander เนี่ยก็ไอ้ Creature Commando เนี่ยก็ค่อนข้างดี เออแล้วยังมีตามมาอีกมากมายแนวทางก็ยังพอจะมีหวังแล้วก็เห็นอนาคตอยู่บ้างโดยที่หลักๆเลยนะก็ไม่ต้องห่วงอะไรมากเพราะว่ากว่าที่มันจะซื้อขายกันเสร็จจริงๆอ่ะ มันต้องปีสองปี แน่นอนอีกนาน ก็เลยอาจจะมีเวลาของให้ไอ้ James Gunn สามารถพิสูจน์ตัวเองและจักรวาลของเขาได้มากพออย่างน้อยอาจจะออกได้อีกหลายเรื่องอ่ะเออต้องออกมาได้อีกหลายเรื่องเพราะฉะนั้นเออ
อืม เหมือนว่าโปรเจกต์ที่ประกาศมาแล้วผมว่าน่าจะออกมาหมด
น่าจะออกมาหมดใช่ต่อให้ซื้อขายแล้วพาราเมลซื้อขายแล้วมีแผนจะรีหรืออะไรก็ตามก็มีเวลาที่ให้ James Gunn สามารถพิสูจน์ตัวเองได้เยอะอยู่เหมือนกัน
James Gunn ต้องรีบเข็นแบทแมนออกมาแล้วแหละ
แต่ว่าถ้าสมมุติไอ้ James Gunn เจ๊งออกมารัวๆเนี่ย
อืม
ก็เป็นไปได้สูงว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน
อ่ะ
แต่กูดูแล้วต้นไอ้เหี้ยยังไงแบทแมนกูอะโอ้โหอีกนาน
นาน
อีกนาน
แกแกบอกแกเป็นติ่งแบทแมนเนี่ยแกต้องเลือกเยอะหน่อย
แบบกูอ่ะ
<laughs>
กูเข้าใจกูเข้าใจกูเข้าใจทำหนังแบทแมนไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม
เออกูเข้าใจ อ่ะต่อไปอย่างสุดท้าย reset ใหม่เลยอ่าการ reset จักรวาลใหม่เลยและให้ Zack Snyder ขึ้นแทนอีก นี่แม่ง Return of the Zack Snyder อย่างนั้นเหรอ
อืม
Revenge of the Zack Snyder มองว่าอันนี้มีความเป็นไปได้น้อยสุดแต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะถ้านายทุนเขาชอบเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเออระยะเวลาของ James Gunn เนี่ยที่ได้พิสูจน์ตัวเองอ่ะมันก็มากเพียงพอแล้วที่จะเห็นอะไรอย่างที่เรากล่าวไว้เมื่อกี้ว่ามันก็คงได้ลงอีก สามสี่ เรื่องซีรีส์ก็ลงได้อีกบานก็คงจะเห็นแล้วว่าแบบมันไปได้หรือไปไม่ได้
อืม
สมมุติมันเกิดไปไม่ได้ขึ้นมา ก็มีโอกาสสูงที่ว่าจะโดนร่อนออกไปเป็นได้แต่นั่นแหละแบทแมนกูก็ไม่น่าได้โผล่อีก
อืม
แบทแมนกูก็ไม่ได้โผล่อีกจริงๆนะอย่าเลยกูอยากแบทแมนกูโผล่มากเลยเออส่วนตัวแล้วนะของกูกูว่ามันไม่น่าจะรีแหละ
อืม น่ะ
เออนอกจากจักรวาลของไอ James Gun มันจะเจ๊งยับติดกันรัวๆก็ตามนะถึงแม้ยังไงก็ตามตามข่าวล่าสุดที่ได้ยินมาถึงแม้พี่ Superman หนังโรงจะรายได้ประมาณเสมอตัวไม่กำไรนิดหน่อยก็ขาดทุนนิดหน่อยแต่ได้ยินมาว่าการขายแผ่นสตรีมมิ่งเออแล้วก็การเช่าซื้อสามารถทำเงินให้ทางฝั่ง ดี ซี ได้อีกประมาณเป็นร้อยล้านเลยทีเดียว
อืม
ก็ต้องบอกว่าเออทำได้ดีอยู่ในระดับหนึ่งนะถึงแม้หนังโรงจะทำอะไรไม่ได้แต่ว่าทางฝั่งสตรีมมิ่งขายแผ่นหรือว่าอะไรพวกนี้ก็ยังสามารถทำเงินให้ได้อยู่ดีนั่นเองนะครับอ่ะแล้วมึงคิดว่าไงต้นสรุปเลย
ก็ผมคิดว่าถ้าแบบซื้อจริงๆแล้วก็อยากให้มีแซกจริงๆก็เป็นไปได้มากที่สุดก็น่าจะเป็นควบคู่อะแต่ผมมองว่ายังไงก็น่าจะเดินหน้ากับ James Gunn ต่อไป
คือยังไงมึงก็คิดว่า James Gunn ก็ต้อง
ใช่แต่อาจจะมีโปรเจกต์แซกขึ้นมาอาจจะไม่เกี่ยวกับฮีโร่แล้วอาจจะเป็นแบบจักรวาล SnyderVerse แบบใหม่ขึ้นมา
เลยกูบอกแล้ว Injustice
อืม
ของดีอ่ะ
อ่ะ
พี่ใช้เถอะจริงๆกูบอกเลยถ้า Injustice ทำออกมานะจักรวาล ดี ซี มึงพังงาด
อืม
แน่นอน
คือจริงๆผมว่าไม่จำเป็นต้องแบบอะไรก็ได้เป็น Injustice เดียวๆเป็นแบบสามภาคไตรภาคอะไรก็ว่าไปแล้วก็เป็นนักแสดงชุดใหม่ไปเลยอะ
เออมึงไม่ต้องสนอะไรเลยเออมึงไม่ได้สนอะไรเลย
ไม่ได้ไม่ต้องติดภาพจำกับนักแสดงคนเดิมอะไรด้วย
จริงจริงจริงโอ้แต่กูว่า Injustice ให้เป็นพี่เฮนรี่ก็ดี
อ่ะถ้าเป็นเฮนรี่ก็ได้แล้วก็แบบพวกฮีโร่ตัวอื่นก็
บอกนะ
cast มาใหม่ The Flash อย่างเงี้ย
เออ cast มาใหม่ได้หมด
เออ
แต่นั่นแหละกูรู้สึกว่าอนาคตแล้วก็อนาคตของ Warner Brothers นี่ก็ต้องดูกันอีกสักพักนะ
อืม
แต่แต่ตอนนี้เริ่มห่วงแล้วเหมือนกันว่ามันมีทรงที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างในจักรวาล ดี ซี เอาเรื่องอยู่เหมือนกันดูแล้วมีผลกระทบอยู่เหมือนกันนะครับผมอ่ะแล้วก็มีแถมข่าวเล็กๆน้อยน่ารักอีกนิดนึงนะ กับข่าวของเมกากระดอทเขาว่าไงบ้าง
ก็ล่าสุดเกากาดอตแกส่งสารถึงบ๊อบไอเกอร์ว่าอยากกลับมารับบทราชินีใจร้ายอีกครั้งหากถ้าตัวดิสนีย์อยากทำภาคแยก
ภาคแยกนี้คือจะต้องโยนเออแม่เลี้ยงใจร้ายกับสโนไวท์เข้าสังเวียนมาแล้วก็ไปชกกัน
อืม อ่า เป็น fighting
รอแล้ว ได้ข่าวว่าเขาเลิกฟอกันนี่
อ่า
แต่ก็นั่นแหละเขาฟองานกันอยู่แล้วมันคุยกันไม่รู้เรื่องหรอก
อืม อ่า
คนนึงเป็นอิสราเอลคนนึงเป็นฟรีปาเลสไตน์เหี้ยมันจะคุยกันรู้เรื่องได้ไงวะ
ใช่
ตบกันอย่างเดียวอ่ะไอ้เหี้ยซัดกันตาย
อืม อืม
ซัดกันตายมันตกลงกันไม่ได้หรอกไม่มีทางตกลงกันได้
ใช่ใช่ อ่ะซึ่งงานเนี้ยก็ได้รับการยืนยันเพราะว่าตัวเกากาดอตเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่าง ยู เอส Weekly ที่งานกาล่า Women's Guild Cedar Sinai Snowball เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็เธอก็พูดประมาณว่าฉันอยากเล่นบทนี้อีกค่ะ ใช่เลย ฝากบอกบ๊อบทีนะ บ๊อบ ฉันพร้อมเล่นบทนี้ให้กับคุณเสมอ
แต่บ๊อบบอกกูไม่พร้อมที่จะทำหนังเรื่องนี้อีกแล้ว
บ๊อบ say no แล้ว
ไอ้เยสโนไวท์นี่แม่งเป็นหนังถล่มวงการระดับต้นๆเลยนะ
อืม
ทั้งทุนทั้งโปรโมททั้งอะไรแบบคือพูดง่ายๆไม่คิดว่าจะมีหนังเรื่องไหนที่มันสามารถเละก่อนออกฉายได้มากขนาดนี้มาก่อนในประวัติศาสตร์อะนะแถมแม่งออกฉายแล้วหนังแม่งก็เละอีก
อ่ะ ใช่ อืม
เห็นชัดๆเลยว่าตัดต่อได้มั่วซั่วและแก้มหาศาล เออก็ต้องยอมรับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กระเทือนใจดิสนีย์อยู่
อืม
เล่นสนุผีแม่งช็อกไปเลย
น่าน่าจะไม่แตะอีกแล้วตรงเนี้ย
วิแต่ดิสนีย์ช่วงนี้ลำบากเหมือนกันนะ
อืม
กูดูข่าวมาล่าสุดก็คือเห็นว่าดิสนีย์แลนด์อะไรพวกเนี้ยตอนแรกเขาบอกว่าดิสนีย์เนี่ยกึ่งๆเป็นพวก American Dream นะเว้ย
อ่ะ
ประมาณว่าทุกครอบครัวสามารถเข้าถึงได้ไปดิสนีย์แลนด์ถูกป่ะแต่เหมือนหลังๆอยู่ดีมันพูดประมาณว่าตอนเนี้ยครอบครัวชนชั้นกลางอะไม่พอสำหรับดิสนีย์แล้วเว้ยดิสนีย์ไปเน้นแบบว่า high value customer หรือว่าคนที่มีกำลังจ่ายมากขึ้น
อ่ะ
กลายว่าตอนนี้ถ้ามึงเป็นชนชั้นกลางอะมึงไปดิสนีย์แลนด์ลำบากแล้วนะ
อืม
หลายๆคนต้องรวยมากขึ้นกว่านี้อีกนิดนึงต้องพ้นค่า mean มาเพื่อที่จะไปดิสนีย์แลนด์แล้วในยุคนี้เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงดิสนีย์แลนด์ก็เปลี่ยนแปลงมาเช่นกันอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม ครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับตอนนี้เราหนึ่งแสน sub แล้วได้โล่มาแล้วด้วยเดี๋ยวไว้มาถ่ายให้ดูนะจ๊ะอ่ะ
อ่าแล้วตอนนี้ช่องเรามีระบบเรียกว่าสมาชิกแล้วนะครับแต่เพื่อนๆอยากเป็นกำลังใจให้กับเราก็สามารถกดให้เราได้นะครับหรือกดเป็น Super Thanks แทนก็ได้ครับ
วันนี้ก็ประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ